สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ อ่า แป๊บนึงเปิดเปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ แต่ร้านเปิดทุกวันนะ ก็ เดี๋ยวผมขอสามนาทีแรกนะครับ ให้ลูกค้าได้ไปดูอัลบั้มนะครับ ว่า มีอะไรบ้างในร้านนะครับ สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือไม่ก็อยากดูรุ่นอื่นเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกแบบนะครับ เจ็ดสิบแจ็คนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ Made in Japan นะครับ ก็ไปที่ ไลน์ นะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ปกตินะ ค้นหานะครับ ก็เป็นไลน์เป็นไลน์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่โทษกดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ at K R O N นะครับ K R O N นะครับ ก็คือชื่อร้านผมเลย at นะครับ มี at ด้วยนะ K R O N นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อน เสร็จแล้วก็กดแชทนะครับ อ่ะ จะมาหน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่ร้านนะครับ กด กดไปได้เลย กดปุ๊บ มันจะนำทางมาให้เลยนะครับ อยู่คลองหนึ่งนะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ เป็นแผนที่ใน Google นะ อย่างเงี้ย ผมอยู่อยุธยานะ กดนำทางปั๊บ นำทางมาให้เลยนะครับ อยู่หลังฟิวเจอร์นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็เป็น YouTube เป็น Shopee กดไปจะเป็น Shopee ผมเลยนะครับ เหมือนกัน Shopee นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า โทษที Shopee อ่ะ มาละนะครับ ลูกค้า อ่ะ ลูกค้า โปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมานิดนึง นี่คือโปรโมชั่น จะเป็นโค้ดส่วนลดของ Shopee ให้นะครับ ผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะ ปุ๊บ อ่ะ เหมือนกัน ผมไปแยกอัลบั้มไว้ให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น แวนเวิร์นะครับ วิธีให้หมดนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ Facebook ไอ จี นะครับ แผนที่ตรงนี้ เอ้ย อัลบั้ม กดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นมันจะขึ้นตรงนี้เลย มีโปรโมชั่นให้ นี่คือ ไลน์ นะครับ อ่ะ ตรงนี้คือลูกค้าเลื่อนตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ เพราะว่ามันมันหาไม่เจอมันเยอะ มันมีมันมีเป็นพันมีมันมีเป็นพันๆนะนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับ เลื่อนได้นะครับ เห็นไหม กระเป๋าคาดอก กระเป๋าสะพายข้าง ดาว เจ็ดสิบ นะครับ พวกนี้ก็เป็นแฟชั่น พวกพวกรันสตาร์ มูฟ อะไรพวกนี้นะ ซี เอ็กซ์ คลาสสิก แจ็ค แล้วก็แวน แวนสามอัลบั้มเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เล็กๆนะ กดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกันอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเป้ หมวกนะครับ แจ็คญี่ปุ่นนะครับ นี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ สมมุติว่าอ่ะผมเอาแจ็คญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนมาปั๊บ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ สมมุติว่าอ่ะเอาเอาทำลายอ่ะปุ๊บนะครับ ดูรูปไม่พอเลยขอรูปอยากจะอยากจะขอรูปเพิ่ม จะกดทักไปหาแอดมินไม่ต้องขอครับ เลื่อนครับ YouTube เลย
สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ
อ่ะแล้วก็กดตรงนี้นะครับ สมมุติว่านะ สมมุติลูกค้าอยากจะสั่งใช่ไหมครับ อ่ะกดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ กดคำว่าสั่งซื้อทีหนึ่งปุ๊บ มันจะมีเบอร์ขึ้นมา เลยว่ามีของไหม ถ้าไม่มีคือหมดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ่ะมาต่อนะครับ ก็ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวคือ มันเคยมานานแล้วนะ หลายปีแล้วตัวเนี้ย แล้วก็มาทำมาอีก คือของแท้นะครับ ผลิตรอบเดียวมันก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ก็สินค้าที่จะได้นะครับก็คือกล่องนะครับ คือลูกค้าได้ทุกอย่างนะครับ ได้กล่องได้รองเท้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ มีหุ้มข้อกับไม่หุ้มข้อนะ ก็เป็นเบอร์รองเท้านะครับ อย่างที่ผมบอกไปทุกครั้งนะครับ เบอร์รองเท้าอย่าไปดูบางคนสั่งตัวนี้ สิบเอ็ด อ้าว ร้านค้าดูตัวแรกนะครับ กับดูตัวสุดท้ายนะครับ ซี เอ็ม คือความยาวเท้านะครับ Converse มี สาม ตารางไซส์นะครับ มีไซส์แจ็ค มี All Star แล้วก็มีพื้นบางนะครับ ซี เอ็ม คือความยาวเท้านะครับ ของแท้ตัวแรกจะไม่มีจุดนะครับ เก้าจุดห้า เท่ากับ สี่สิบสาม ตรงๆปลอมนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปลอมนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะไม่มีครึ่งนะครับ จะไม่มีครึ่งนะ ไซส์รองเท้าเนี่ย คือผมบอกทุกคนเลยว่าปวดหัวนะครับ บางคนไม่เข้าใจ คือบางคนสั่งบางรุ่นนะ ยู เอส กับ ยู เค เหมือนกัน บางรุ่น ยู เอส กับ ยู เค ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คืออันนี้มันเป็นตัวแรก ลูกค้าก็ต้องดูตัวแรกใช่ไหมครับ บางคนดูตัวที่สอง ตัวที่สาม อะไรอย่างเงี้ย คือดูตัวแรกดีกว่านะ มันจะง่ายกว่านะครับ ไม่ มันไม่เหมือนของของญี่ปุ่นอะของญี่ปุ่นอะคือของญี่ปุ่นมันดูง่าย มันมีแค่สองไซส์ ซี เอ็ม กับ ยู เอส แค่นั้นเอง มันไม่ มันไม่งงไง อันนี้มันงงนะครับ ก็นี่คือชื่อรุ่นและก็สีนะครับ กรีนนะครับ ก็ได้กล่องนะครับ เจ็ดสิบ คือกล่องสีแดงนะครับ ก็จะได้กระดาษห่อรองเท้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ เวลา คือคือเรื่องสีพวกนี้คือผมก็จะพูดพูดให้ลูกค้าได้เข้าใจเลยนะครับ ทีเดียวนะครับ ว่าสมมุติว่าลูกค้าไปดูที่อื่นมาใช่ไหมแล้วมาดูที่นี่อะไรเงี้ยคือการถ่ายรูปเนี่ยบางร้านไม่เหมือนกันอ่ะอย่างอย่างผมถ่ายอย่างเงี้ยขยับไปหน่อยนึงกลายเป็นอีกสีหนึ่งเพิ่มไฟอีกนิดนึงกลายเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าอาจจะงงนะครับ พยายามนะครับ เวลาเวลาลูกค้าไปไปช็อปไหนก็แล้วแต่นะครับ ดูมานะ ก็พยายามดูตรงนี้นะครับ รหัสสินค้านะครับ คนละสีจากคนละรหัส หรือไม่ก็ต้องดูที่ป้ายนะครับ ดูที่ป้ายเนี่ยเหมือนกันนะครับป้ายเนี่ยเหมือนกันนะ บรรทัดแรกเลย บรรทัดแรกเลยนะครับ นี่คือรหัสสินค้านะครับ นี่คือรหัสสินค้าลูกค้าถ่ายรูปมาเลยนะครับ บอกว่าแอดมินเอารหัสนี้นะครับ สีจะตรงกันนะครับ ผมให้ดู นี่คือเขียวนะครับ นี่คือเขียวนะครับ คือผมพูดว่าเขียวหมายความว่าหน้ากล่องมันเขียนกรีนเหมือนกันนะครับ นี่ก็เขียวนะครับ คือหน้ากล่องมันเขียนกรีนเหมือนกันไง เนี่ย อันนี้ไม่ใช่เทานะลูกค้า คือไฟไฟมันสะท้อนมาเป็นเทาแต่มันเป็นเขียวนะครับ เนี่ย หน้ากล่องเขียนเขียวหมดเลยนะครับ สีเขียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกนะ รหัสสินค้าจะไม่ตรงกัน นี่ก็คือเขียวเห็นไหมลูกค้าเห็นเขียวไหมนะครับ รหัสสินค้าตรงนี้จะไม่ตรงกันกับตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันคนละเขียวมันคนละรหัสนะครับ อ่า ก็อันนี้ทำความเข้าใจกันนะครับ เพราะว่า เพราะว่าคือ คือลูกค้าเนี่ยบางคนเนี่ย บางร้านเนี่ยถ่ายรูปไม่เหมือนกัน บางร้านถ่ายรูปในมืด บางร้านถ่ายอีกมุมนึง บางร้านถ่ายอีกมุมนึง สีไม่ได้ออกเพี้ยนกันนะครับ แล้วก็เวลา เวลาลูกค้าขอรูปเพิ่มเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะ บางร้านถ่ายไม่เหมือนกัน รูปมันก็ไม่เหมือนกัน ให้สีเดียวกันถ่ายกันคนละร้าน ก็สีออกจะสีออกจะเพี้ยนเหมือนกันนะครับ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นดูที่รหัสสินค้าจำเอาไว้เลยนะครับ พวกนี้ พวกนี้ผลิตรอบเดียวหมดแล้วหมดเลยเหมือนกันนะครับ เนี่ยเขียวเหมือนกันนะครับ อ่า ก็เจ็ดศูนย์ผมมีเยอะมากตรงนู้นนะครับ ทั้งแผงเลยนะครับ อ่ะ ก็ <coughs> เขียวนะครับ เขียวนะอ๋อเดี๋ยวโทษทีลูกค้า อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เจ็ดศูนย์นะ ก็จะเป็นพื้นเคลือบเงานะครับ คือมันก็เหมือนกับทุกสีนะ แต่คือมันเปลี่ยนสีเท่านั้นเองนะครับ พื้นเคลือบเงานะครับ พื้นจะไม่ขาวนะ พื้นจะเป็นสีครีมนะครับ จะเป็น off-white นะครับ แล้วก็เป็นขอบผ้านะครับ ขอบผ้าคือตรงนี้นะครับ ขอบผ้าจะมีแค่ เจ็ดสิบ กับรุ่นวันสตาร์เท่านั้นนะครับ อ่า ที่มีขอบผ้านะ ตรงนี้จะเคลือบเงาหมดเลยนะครับ เป็นสี off-white นะครับ เป็นสี off-white นะครับ อ่ะ เจ็ดสิบ ก็ป้ายดำสามดาวเหมือนเดิมนะครับ ป้ายดำนะครับ แบบนี้เหมือนกันนะครับ พวกนี้ก็ป้ายดำเหมือนกันนะครับ <coughs> ผ้าแคนวาสนะครับ ผ้าแคนวาสนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ๋อ เดี๋ยว โทษทีลูกค้ามีคนโทรมา <coughs> อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะลูกค้า พื้นก็เป็นพื้นแบบนี้นะครับ พื้น All Star นะครับ อ่า รุ่นคลาสสิก รุ่นธรรมดาตัว สองพัน นะครับ จะไม่มีปั๊มเบอร์นะครับ มีปั๊มเบอร์คือรุ่น เจ็ดสิบ เท่านั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ของแท้ของปลอมดูยังไง ดูที่เบอร์รองเท้าได้ครับ เก้าจุดห้า แปดจุดห้า อะไรที่เป็นจุดห้าคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือของปลอมนะครับ ง่ายๆดูราคาก็รู้นะครับ มันอย่าง อย่าง อย่างตัวเนี้ย ป้ายราคาเนี่ย สองพันแปดร้อย นะครับ ป้ายราคา สองพันแปดร้อย นะครับ อ่า ผมบอกไว้นะ ผมพยายามจะพูดแทรกเสมอนะ ก็ป้ายนี้มีคนปลอมนะครับ มีคนปลอมในละ ใน Shopee นะ บริษัทกำลังตามอยู่นะครับ มันปลอมนะครับ แต่มันปลอมจุดห้านะครับ เป็น มัน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนทุกอย่างเลย ยกเว้นเบอร์กับราคา มันเปลี่ยน เบอร์เป็นเบอร์ เบอร์เดียวกับที่พื้นนะครับ ที่ลูกค้าส่งมานะ อ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ของแท้มันขาย เก้าร้อย แปดร้อย หกร้อยห้าสิบ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ มันจะขายอยู่ พันห้า ก็ไม่ได้อีกอ่ะ สองพัน นี้ก็แย่แล้วนะ เอาง่ายๆเกิน ผมลดได้เนี่ย เต็มที่ก็ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างพวกเนี้ย คือ คือ คือผมพยายามพูดแทรกนะ ผมต้องขอโทษทีนอกเรื่อง คือของแท้เนี่ย อย่างพวกเนี้ย ผมลดได้เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีแค่คู่เดียว นึกออกไหมลูกค้า ลดราคาต่อเมื่อของไม่มี ของมีไม่ลดราคานะครับ จำไว้เลย เพราะฉะนั้นเจอชอบรีบซื้อ เพราะมันหมดแล้วคือหมดเลยนะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมเชือกถักนะครับ เชือกถัก เชือกจะเป็นสีเดียวกับตัวรองเท้าเหมือนกันนะครับ เอ้ย จะเป็นสีนี้ จะเป็นสี off-white นะครับ มันจะไม่ขาวโบ๊ะนะ อ่ะก็พยายามพยายามจะพูดให้ละเอียดที่สุดนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะได้จะได้จบในคลิปเดียวนะครับ เพราะบางทีลูกค้าขอรูปเพิ่มเนี่ยแอดมินก็จะส่ง YouTube ให้เลย จะบอกทุกรายละเอียดทุกมุมให้เลยนะครับ เชือกนะครับ จะเป็นเชือก off-white นี่คือสีขาว นี่คือสี off-white นะครับ เห็นไหมไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เชือกเจ็ดสิบเนี่ยเป็นจะเป็นเชือกถัก นี่คือเชือกธรรมดา หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คือเชือกเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เห็นเห็นความหนาไหมครับ อันนี้เจ็ดสิบนี่นี่คือจะแคบกว่าไม่บวมนะครับ แล้วก็ แล้วก็มันมันจะเป็นแบบอันเนี้ยธรรมดาจะเป็นพองๆนะครับ อันนี้จะแน่นๆนะครับ ไม่พองนะครับอ่ะ ตาไก่สีเงินนะครับ ตาไก่สีเงินเงินนะครับ ผมทำ YouTube เอาไว้ให้แล้วนะครับ ผมเปิดตั้งแต่เบอร์สี่ถึงเบอร์สิบเอ็ดเลยนะครับ ว่าเบอร์รองเท้าอยู่ที่ เอ้ย รูร้อยเชือกอยู่ที่เบอร์รองเท้านะครับ เบอร์เล็กรูน้อยลง เบอร์ใหญ่รูเยอะขึ้น ไม่ใช่ว่าเจ็ดรูจะต้องแท้ เจ็ดรูปลอมก็มีนะครับ หกรูปลอมก็มี หกรูแท้ก็มี เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า คือเบอร์ใหญ่มันยาวขึ้นใช่ไหมลูกค้า เบอร์เล็กมันก็สั้นลง พอสั้นลงปุ๊บ มันเอามายัดกันเจ็ดรูมันไม่พอไงลูกค้า มันมีแค่นี้มันเจ็ดรู ตาไก่มันก็จะชนกัน นึกออกไหมลูกค้า ตาไก่ถ้ามันสั้นลงมาแค่นี้อะสมมติเบอร์สี่เนี่ย มันยัดเจ็ดรูไม่ได้ เพราะว่าตาไก่มันจะชนกันเลยอะ นี่คือทำไมถึงเบอร์รูรองเท้าตามเบอร์นะครับอ่ะผมก็พูดละเอียดเลยนะ อ่ะต่อมานะครับเจ็ดสิบนะครับ ก็ soft นะครับ soft ถอดได้อย่างที่ผมบอกไปนะสี่ชั้นนะครับ ก็ตรงนี้เป็นยางสีฟ้าๆนะครับ ยางสีฟ้าๆนะครับ <coughs> แล้วก็พื้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่สองชั้นนะครับ <coughs> นะครับ นี่อีกหนึ่งชั้น แล้วก็นี่อีกหนึ่งชั้นนะครับ เป็นสี่ชั้นนะครับ มันจะทนมากนะครับ ลูกค้าดูนะ เห็นไหม คือวัสดุวัสดุเนี่ย มันปลอมได้หมดเลยนะครับ คือของปลอมเนี่ยมันปลอมได้หมดเลยนะครับ บางคนมา บางคนมาถามผมอย่างเงี้ย คือวัสดุของแท้กับของปลอมเนี่ยมันก็คนละเกรดกันนะครับ คุณภาพมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ของปลอมอาจจะใช้ได้งานได้ได้สั้นลงนะครับ ตามราคานะครับ อ่ะก็จะมีปั๊ม Converse นะครับ อ่ะโทษที Converse นะครับ แล้วก็ Chuck Taylor เจ็ดสิบนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ อ่าตรงนี้ก็เป็นยางหนึบๆนะครับ ข้างในนะครับก็แบบนี้นะครับ ข้างในก็แบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ป้ายนะครับ ป้ายอันนี้นะครับ ลูกค้าถามบ่อยเลยนะครับ มีข้างเดียว ไม่ได้มีสองข้างนะครับ มันอยู่ที่ข้างขวานะครับ เป็นป้ายอะไร เป็นป้ายเอาไว้ให้ใส่ชื่อนะครับ เหมือนรองเท้านักเรียน ใส่ชื่อว่าคนนี้เป็นชื่อนี้ เจ้าของเป็นชื่อนี้นะครับ อ่า เบอร์โทรใส่เข้าไปนะครับ เพราะมันเขียนว่า name นะครับ ก็คือใส่ชื่อเท่านั้นเองนะครับ อีกข้างไม่มีนะครับ อ่ะไหนๆก็เปิดแล้ว <coughs> ประเทศนะครับ เวียดนามนะครับ ประเทศเหมือนกันนะครับ จีนเวียดนามอยู่ที่บริษัทแม่ Converse Thailand เป็นคนนำเข้ามานะครับ อ่า บางคนบอกเฮ้ยไม่ชอบเวียดนาม เอ้ยไม่เออไม่ชอบไม่ชอบเวียดนาม นั้นพี่ก็ไม่ได้ใส่ เพราะมันมีผลิตแค่ประเทศเวียดนามนะครับ ประมาณนี้ อ่ะอย่างเงี้ยประเทศอะไร ประเทศเวียดนามเหมือนกันนะครับ ที่ป้ายมันก็มีบอกนะครับ ว่าประเทศเวียดนามนะครับ อ่ะก็จะมีเฉพาะรุ่นคลาสสิก สีคลาสสิกคือ สีขาว สีดำ สีครีม สีเหลือง ที่ผมบอกไปทุกคลิปนะ สีสีนี้ผลิตตลอดทุกสี่เดือน มันก็จะหมุนกันไป เดือนหนึ่งหมด เดือนสี่มา เดือนเจ็ดมา เดือนสิบมานะครับ แต่คลาสสิกเนี่ยอยู่ที่บริษัทแล้วว่าจะเอาจีนหรือเวียดนาม ถ้าสมมุติเดือนหนึ่งจีน ลูกค้าไม่ชอบจีน ลูกค้าก็รอเดือนสี่ อีกทีหนึ่งว่าเดือนสี่จะเป็นประเทศอะไรนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ลูกค้าสีเขียวนะครับ สีเขียวสีกรีนนะครับ สีนี้ขายดีนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ อ่ะ ก็ยังไงมีอะไรอีกไหมที่ผมไม่ได้ดูไม่ได้บอก ก็ผมพยายามพูดละเอียดเลยนะครับ จะได้จบนะครับ คือของแท้มีหน้าร้าน คือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีหรอกว่าช็อปปง Shopee ใช่ไหม พี่ก็ต้องขับรถมาซื้อในห้างใช่ไหมครับ ลำบากอีก มันเลยไม่มีคำถามว่าแท้หรือปลอม แต่ทุกวันนี้ถามกันจังเลยแท้ปลอมนะครับ อ่า ผมแนะนำนะให้ถามมีหน้าร้านไหมนะครับ ของแท้มีหน้าร้าน ของปลอมไม่มีหน้าร้านนะครับ เพราะโดนจับนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ยังไงผมฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ